นายสมรักยกน้อยวงในอำเภอหล่มเก่านายชิดอินทรนพป่าไม้จังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกันปล่อยแถวชุดปฏิบัติการรื้อถอนรีสอร์ทบนภูทับเบิกที่อัยการมีความเห็นสั่งฟ้องเพิ่มอีกหนึ่งแห่งหลังครบกำหนด7วันตามคำสั่งที่ติดประกาศแจ้งเตือนให้เจ้าของรีสอร์ทเก็บทรัพย์สินมีค่าและทำการรื้อถอนเองซึ่งล่าสุดพบว่าผู้ประกอบการรีสอร์ทไร่มะลิหอมได้ทำการรื้อถอนเองไปแล้วเป็นบางส่วนและต่อมาไม่มีการรื้อถอนอีกแต่ได้ทำการเก็บทรัพย์สินและข้าวของเครื่องใช้ออกจากพื้นที่เกือบหมดแล้วเหลือสิ่งปลูกสร้างที่เป็นอาคารรีสอร์ทและห้องน้ำรวม 12 หลังที่ยังไม่ได้รื้อถอนซึ่งการปฏิบัติการรื้อถอนรีสอร์ทวันนี้ได้มีกำลังเจ้าหน้าที่ป่าไม้เป็นหลักร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารกองกำลังอาสารักษาดินแดนและตำรวจตระเวนชายแดนที่ 31 จำนวนกว่า 200 นายโดยมีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาภูทับเบิกส่วนหน้าที่บริเวณข้างด่านเก็บเงินอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าหมู่ที่ 8 ตำบลบ้านเนินอำเภอหล่มเก่าซึ่งเป็นปากทางเข้าสู่ภูทับเบิกเพื่อเข้าปฏิบัติการรื้อถอนและเก็บเศษซากวัสดุที่เหลือของรีสอร์ทดังกล่าวโดยก่อนที่จะมีการเข้าปฏิบัติการได้ให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าทำการตัดไฟและให้ชุดตรวจหาวัตถุระเบิด EOD จากกองพลทหารม้าที่ 1 ค่ายพ่อขุนผาเมืองเข้าทำการตรวจสอบภายในพื้นที่เพราะเกรงจะเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดจากนั้นทำการสำรวจทรัพย์สินมีค่าพร้อมทำทะเบียนและเจ้าที่ป่าไม้เข้าทำการรื้อถอนโดยใช้กำลังคนใช้ค้อนทุบฝาผนังในส่วนที่เป็นปูนและทำการรื้อถอนในส่วนที่เป็นไม้ซึ่งการปฏิบัติการรื้อถอนรีสอร์ทในครั้งนี้จะเสร็จภายใน2วันสำหรับการรื้อถอนเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีเหตุการณ์รุนแรงใดๆนอกจากจะมีการทำป้ายคัทเอาท์ขนาดใหญ่ติดไว้ที่บริเวณหน้าทางเข้ารีสอร์ทโดยมีข้อความระบุว่าประกาศที่ดินนี้บรรพบุรุษของเราครอบครองต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันมาได้กว่า 180 ปีและอยู่ในระหว่างการตรวจสอบภาพถ่ายทางอากาศโดยผู้เชี่ยวชาญศาลยุติธรรมว่าเป็นที่ดินของเอกชนไม่ใช่พื้นที่ป่าตามพระราชบัญญัติป่าไม้ 2484 รวมทั้งในขณะที่เจ้าหน้าที่เริ่มรื้อถอนได้มีนายยุพราชโบอินอดีตสสเพชรบูรณ์เขต 4 พรรคประชาธิปัตย์ได้เดินทางมาหานายสมรักยกน้อยวงนายอำเภอหล่มเก่าพร้อมกล่าวว่าที่ตนมาในวันนี้ไม่ได้มาขัดขืนแต่จะมาบอกว่าเราไม่ยินดีให้รื้อเนื่องจากเราได้ร้องขอต่อศาลให้ตรวจสอบภาพถ่ายทางอากาศจากกรมแผนที่ทหารก่อนว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ป่าหรือไม่หากเป็นป่าเรายินดีทำตามกฎหมายแต่หากศาลพิสูจน์ได้ว่าเป็นที่ดินของเอกชนใช้ในการทำกินเราก็จะฟ้องผู้ที่มารื้อถอนในวันนี้ทั้งทางแพ่งและทางอาญาขณะที่นายอำเภอหล่มเก่ากล่าวว่าก็เป็นสิทธิที่ประชาชนสามารถทำได้แต่วันนี้ความเป็นภูทับเบิกเราทำตามมาตรา 44 ที่ต้องการจัดระเบียบปรับให้เข้ารูปเข้ารอยซึ่งตนจะต้องเดินหน้าทำต่อไป